เฮ้ยเฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะเปิดดูเนาะ
เออนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
เอ้ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ใช่ไดโนเสาร์อยู่ในกล่องนี้
โอ้ มีอีกไหมดูดิ
นี่ไง
อุ้ยมีอะไรอีก ตัวอะไร
โอ้
โอ้ อีกตัวหนึ่ง
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเอ๊ะ
แล้ว Porsche
Porsche หายไปไหน
เออ
Porsche อยู่ไหน
Porsche ตกใจหมดเลย
นี่โอ้โห
โอ้
Porsche เอาอะไรมา
เฮ้ยมาเที่ยวอะไรมาเฮ้ยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ตัวใหม่
เฮ้ยมาเที่ยวไดโนเสาร์ตัวใหม่มาเย้ Bm and Porsche สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว
ไดโนเสาร์
ว้าว นี่วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ชื่อ Ceratosaurus นะครับ โอ้โห
ใช่
นี่เป็นไดโนเสาร์ที่เท่มากเลยนะครับเนี่ย ว้าว ช่วงนี้เรารีอ่ารีวิวไดโนเสาร์ค่อนข้าง
เยอะ
เยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะ อ่า
เป็นสมาชิกใหม่ของเราอีกแล้ว นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้ อ่า มาดูกันหน่อยครับ นี่ตามหน้ากล่องนะ นี่
อืม
อันนี้เขาจะอ๋อ มีลูกศรเลื่อน เขาบอกว่าเป็น
สอง
เหมือนสาม step อ่า นี่ด้านหลังจะมี อ่า นี่ถ้าเลื่อนแล้วปากเขาจะอ้าเป็น step นะ นี่หนึ่ง สอง สาม นี่เขาจะบอกว่ามีเสียงนะครับ
อืม
ว้าว เท่มากเลยตัวนี้ไหนดูด้านหลังครับ
ดีมาก ตัวนี้มีให้ต่อหางนะ
อ๋อ นี่ก็มีบอกวิธีการเล่นแค่
เฮ้ย
แบบเดียวเอง
ใช่
อ่า แล้วก็มีเสียง
นี่ ตรงนี้มี
โอ้
นี่
นี่มีตัวใหม่อีกแล้ว โอ้โห
อันนี้อันนี้ชื่อบัมบี้มันอยู่ใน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 
ในการ์ตูนใน Netflix นะ
ใช่มันมีลูกตุ้นด้วย
ตัวนี้น่ารักมากเลยแต่ตัวเขียวนี้เราไม่ค่อยแน่ใจไม่เห็นนะ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้มีเหมือนกันตัวนี้เป็นตัวที่ที่ตอนนั้นเขาอยู่ในเรื่องเขาก็อยู่ในกรงแล้ว
อยู่ในการ์ตูนเหมือนกันใช่ไหมครับอืม
ใช่มันมีสามตัวเลย
อ่า นี่ตะกี้น้อง Porsche บอกให้มีสแกนด้วยนะครับ ตัวนี้นี่เข้าแอปพลิเคชันสแกน
ใช่
ว้าว แต่กล่องนี้ตัวนี้จะกล่องเล็กหน่อยนะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
ใช่แต่เพราะว่ามันมีหางให้ต่อ
อ๋อ นี่หางเขาแบบต่อได้นะครับ
ใช่
มันก็เลยจะเป็นกล่องเล็กหน่อย
อือฮึ
อ่า นี่ตัวนี้เท่เหมือนกันนะ
ใช่หนูชอบมาก
มาเอาเดี๋ยวเอาออกมาจากแพ็กเกจกันก่อนแล้วกันครับผม Okay.
ใช่
อ่า นี่ตอนนี้เราก็ได้เอาเจ้าไดโนเสาร์ Ceratosaurus ออกจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
นี่กลายเป็นไดโนเสาร์หางด้วนเลยครับ <laughs> อันนี้เขาให้เอาหางมาต่อเองนะครับ
ค่ะ
อ่านี่เดี๋ยวเราให้ดูก่อน นี่เขาจะมีสลักตรงนี้ อ่า
อืม
จับตั้ง นี่ ตรงนี้เดือยขั้วให้ต่อเข้าไปในตัวนะครับ
ใช่
อ่า แล้วนี่เขาก็มีคู่มือมาให้นะครับ
อืม
อ่า มีทุกๆอันเลย อ่าอันนี้เขาบอกวิธีการต่อกดเข้าไปก็ปกติแล้วครับ
อืม
แล้วก็เลื่อน เป็น step มีสาม step อ่า แล้วก็จะมีเสียงร้องนะครับ อันนี้ อ่านี่ก็มีจำนวนถ่าน
ยิง
นี่รหัสนี้สามก้อน มาอ่ะมาเดี๋ยวเรามาใส่หางให้เขากันเลยครับ
ใช่แล้วตรงนี้อาหารน่าจะขยับได้ด้วยดูสิเพราะตรงนี้ขยับ
อืม
อ๋อ นี่ไงมันขยับได้ด้วย อ่า แล้วใส่ดูเลยครับว่าเขาจะขยับยังไง
อ่า อ่ะเฮียใส่เลยเฮียใส่เลยเฮีย
อูแน่นมาก
อ่ากดเข้าได้เลยครับ
อย่าธรรมดา
มาแค่ไหม
กดได้ไหมครับ อ่า ต้องออกแรงนิดนึงหาง
วันทู
ต้องมีเสียงแป๊กอ่ะ
ฮอ
อ่านี่ได้แล้ว
เอ
ว้าว นี่สมประกอบแล้วครับ
หาน้ำขยับด้วยอ่ะ
อ่า
นี่โอ้หมุนได้เห็นไหม
นี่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 หมุนได้
โอ้โห หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย
ใช่อ่า
นี่สมประกอบแล้วครับ
อย่างเท่
อืม
อย่างเท่
อ่า เดี๋ยวขอดูรายละเอียดของเจ้าตัวนี้กันก่อน
โอเค
เหมือนแรปเตอร์เลย
ได้ค่ะ
อ่า นี่ให้ดูรายละเอียดของตัวนี้ก่อน
อุ้ยเท่
นี
อ่ะให้ยิงสง่าหน่อยลูก
่ อ่าเขายืนเท่ๆหน่อย
อ่ะเอาที่อีกอ่า
นี
อ่
อู
่
้
า
ดูเขาร้อง นี่ขาหน้าก็ขยับได้นะ
นี่
ขึ้นลง
ใช่
นี่ดูปากเขาครับ
แล้วตรงเนี้ย ที่ตรงนี้ก็ขยับได้
โอ้ นี่น่าดุมากครับ
เฮ้
สีแบบสีดูแบบน่ากลัวนะ
ใช่
ใช่เหมือนไปแบบไปถูเลือด
อ่านี่มีลายครับ
อืม
ไม่รู้ว่าในหนังเขาเป็นลายอย่างนี้เปล่าเนาะ แต่ตะกี้ป๊าดูผ่านๆน่ะ
ค่ะ
เขาไปปรากฏในหนัง Jurassic Park อะครับ ภาคภาคเก่าๆอะ
ภาคเก่าๆ
อ๋ออ๋อ
อืม
อ๋อ
ดูแล้วตัวจะเข้มๆดำๆหน่อย แต่อันนี้จะเป็นสีสัน แต่ก็สวยดีนะ
ใช่มีดำๆนี่มีเขาตรงนี้ด้วย
เนี่ยหน้าดุ สีสวย อ่าเขามีเข่าตรงนี้ด้วย
อืม
โอ้นี่เสียงร้องอ่ะ
ตุ้ม ดูจากหน้าตาเลยคือว่าฉันดุมาก
มา ทำวิธีการเล่นให้ดูอีกทีหน่อยครับ
อ่ะเฮีย
นี่
เป็นสาม step ทีละ
อ่ะ
step ก่อน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
อ่า เขาก็จะอ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้
ใช่
อ่า ตัวนี้จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
อย่างก็ก็เท่
อ่า แต่เท่อยู่ครับผม
ครับ
โอ้โห นี่คือการต่อสู้ระหว่างไดโนเสาร์มีเขานะครับ
ใช่
อ
นี่ตัวใหม่ของเรา
ืม
เซราโทซอรัสนะครับ
อ
นี่
ื
นี่เจ้าตัวสีเขียว
ม
ไซโนเซราท็อปนี่ที่เราเพิ่งรีวิวไปก่อนหน้าสุดเลยครับ
อืม ครับ
นี่คาโนทอรัส โอ้โห
ตัวใหญ่สุดเลย
เนี่ยมาดูมาดูมาดู
นี่สงครามเขาไดโนเสาร์
ว้าว
คาโนทอรัสคุมเชิงอยู่ครับ
ใช่ อ๋อ
<laughs>
โอ้โห
โอ้โห
ฟาดหางจระเข้
ว้าว
ไซโนเซราท็อปฟาดหางจระเข้เข้าไปครับ
ตัวนี้ลูก
โอ้โห
มือข้างแบบโอ้โห
อืม
เล่นเอาเซราโทซอรัสล้มกิ้งไปเลย
มามามา
ฟาดหางจระเข้ไอ้โถ
โอ้
นี่คาโนทอรัสกลายเป็นกองเชียร์แล้วครับ
โห
อย่า
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่าอย่าสู้เลยอย่าสู้เลยเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
โอ้โหนี่
อ่า
โอ้โห
โอ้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 
เซราโทรซัสรัสจับรับ ป๊าป๊าพูดเชื่อชื่อมั่วไปหมดแล้วครับ
ใช่
อะไรลัดๆไหมเนี่ย งงไปหมด
มัน มันรู้ๆลิลิ
<laughs> อ่านี่เราก็ได้เอาไดโนเสาร์ทุกตัวที่เรามีตอนนี้นะครับขึ้นมาวางทั้งหมดเลยเพื่อที่จะได้เทียบขนาดของเขานะครับ
ใช่
อ่านี่เทียบขนาดของตัวใหม่ ถ้าตัวใหม่น่าจะใกล้เคียงตัวไหนดีครับเนี่ย
ตัวนี้
ไม่ใกล้เคียง
ตัวนั้นหัวโตไปครับนี่
ตัวนี้ตัวนี้
อ่ามันต้องเทียบกับตัวสีเขียวนี่ตัวใหม่ที่เราเพิ่งรีวิวไปก่อน
ครับ
นี่
อืม
ใช่ไหม มันจะดูสูงหน่อยเพราะว่ามันน่าจะเป็นทรงลักษณะพันธุ์ของเขาอะครับ
อืม
ถ้ายืนสองขามันก็จะดูคอสูงสูงหน่อย แต่ก็เล็กกว่าคาโนทอรัสนะ
ใช่
เนี่ย
ฮัลโหล
ยิ่งกับทีเล็กอินโนนี้เทียบไม่ได้เทียบไม่ได้เลยนะเทียบไม่ติดเลย
ใช่
ดูดิกลายเป็นลูกเขาเลยอะลูก baby <laughs> นี่
แบบปีบินมาแล้ว
แต่ว่าลายเขาเท่มากเลยนะตัวใหม่เนี้ย
ใช่ลายเขาเท่
อืม อ่าแล้วเดี๋ยวเรา ขอตัวไปสแกนกันก่อนละกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวลืมนี่เขามีที่ให้สแกนด้วยอ่าไปแล้วเอาแอปพลิเคชันมาสแกนกัน
นี่ ใช่ ใช่
มาเข้าแอปพลิเคชันสแกนกันเลยครับ
มาแล้ว
ว้าวมาแล
ประตู้พังพังประตูพังพัง
ว อืม เดี๋ยวรอเขาเปิดประตูก่อน
<laughs> นี่เข้ามาแล้ว
<laughs> อ้าวมาแล้วสแกนเลย
แจ้ง
มายังครับ
นะครับ โอ
เอามาแล้วครับ
้ มา
โอ้ว้าวนี่อยู่ในกรง ทำลายกรงหน่อยครับ โอ้โหลายเหมือนกับของในโมเดลเลยครับ
ใช่
นี่เท่ดีอ่ะตัวเขาอ่ะ
กดหัวใจก่อน อู้เสียงมันกรี๊ดเลย
อืมดูเขาแบบรูปทรงเขาแบบทะมัดทะแมงมากเลยนะ
ใช่
ไหนเรามาหมุนรอบตัวดูหน่อยครับ โอ้อ่าหมุนดูหน่อยครับ Porsche นี่ลายเท่นะ
ใช่มีให้กดราม
อ่ามากดคำรามหน่อยครับ โอ้ไหนดูอีกทีนึงใส่ทีนึง ว้าว ไหนมีอะไรอีกครับ
นี่ตอนนี้กด
คืออะไรครับเนี่ย
มันกด ไม่รู้เหมือนกันครับอ๋อ นี่เข้ามาแล้ว
อ่ามาดูคลิปหน่อยครับพี่ Bm
คลิปคลิปคลิปเราไม่เคยดูคลิป นี่
มองไม่เห็นอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้นี่ไงที่ว่าอยู่ใน
อ๋อ Jurassic Park
อ่าจูราสสิคพาร์คอ่ะอ้าว
จะขวา อ้าว จบแล้ว
มีน้อยมากเลยครับ <laughs> ให้ดูแค่นี้เอง
เจ็ดวิ
โอ้โห นิดเดียวเองขี้งกจัง
นิดเดียว
<laughs> อ่า
จะไม่มีอะไร
เขามีเท่านี้ใช่ไหมครับพี่ Bm
ใช่
อืม อ่าตอนนี้เราก็ได้รีวิวเจ้า Ceratosaurus เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่
อ่าถือว่าเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ดูเท่สง่างามตัวหนึ่งเลยนะ
ใช่แล้วก็สวยงามมาก
อ่าลายเขาเท่มากเลยครับ
ดุอีกซะด้วย
อืมอ่าเดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่
อ่ายังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย